ครับเต้สี่สาม อี นะครับ เดี๋ยววันนี้เดินทางไปมาเลเซียนะครับ ต้องไป gate ใหม่นะครับ ตอนนี้บิน ที จี นะครับ ไป gate เอส หนึ่งหนึ่งสอง เอ นะครับ ลงทางนี้ก่อนนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นทางนี้นะทางแรกนะครับก็คือรถไฟนะนะครับ ลงบันไดต่อไปที่รถไฟกำลังจะลงสู่ใต้ดินนะครับ ตรงนี้ทางนี้นะครับด้านซ้ายให้มาฝั่งขวานะครับ ไม่รู้ทำไมเต็มหรือเปล่ามาแล้วอารมณ์เหมือนที่คันไซนะนี่ครับไปเราประตูฝั่งนู้นปิดแล้วครับ เดี๋ยวฝั่งนี้จะเปิดมาแล้วเข้าไปกันครับโอเคเข้ามาข้างในแล้วย้ำอีกทีครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มาขึ้นรถไฟ shuttle นะครับ ไม่เคยมา gate ฝั่งนี้เลยออกมาแล้วครับ
นึกนึกว่าจะ
อ๋อความเร็วเริ่มขึ้นแล้วทางวิ่งครับว่ารถน่าจะเป็นล้อยางนะครับ เสียงเงียบนุ่มไม่สะเทือน ถึงแล้วครับ อาคาร Satellite One นะครับ โอเค ถึงแล้วครับ terminal ใหม่ โอเคครับ ถึงแล้วไปครับ ผมไป เอส หนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับชวบนี่นะครับ ขึ้นต่อไปถึงแล้วครับ terminal ใหม่
เดี๋ยวนะ
นี่ประวัติการสร้างสนามบินโชว์นะประติมากรรมช้างนะ เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งหนึ่งสาม ทางนี้นะครับเจอฟาร์มไม่มีเบอร์เกอร์คิงนะฝั่งโน้นมีแมคโดนัลล์ทางโน้นนะครับ ผม เอส หนึ่งหนึ่งสอง ไปทางนี้ครับ หนึ่งหนึ่งสอง เอ และ บี ร้านกาแฟตรงนี้นะ ถึงแล้วนะครับ เอส หนึ่งหนึ่งสอง เอ บรรยากาศน่านั่งกว่าฝั่งโน้นเยอะเลยนะครับ ของใหม่ก็เงี้ย ไม่แน่ใจว่าลำนี้หรือเปล่านะที่จะไปนะครับสำรวจห้องน้ำกันแล้วกันครับหรือข้าง King Power นะครับ เดินถัดมาหน่อย ถึงแล้วครับโอ้ห้องน้ำใช้ได้นะ บรรยากาศดูดีเป็นทางขึ้นเราใช่นะครับ โอเคครับ จะได้เวลา boarding แล้วลากันตรงนี้แล้วกันนะครับ เจอกันที่มาเลเซียไม่รู้รอบนี้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะ